อ่าไปนั่งเอานะไม่ต้องนอนนะ
เลยค่ะเอ้ย เอ้ยหยุดหยุด
มาแล้ว มาแล้ว นี่นะครับ เช้าเช้า ของวิวที่นี่
เหนียวมาก
มาดูเด็ก
เป็นกระมังจะออกมาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
เอ้ยเจอแล้วเอาต้องดูในรูว่ามันมีตัวไหม
หาปูกัน อารู้ได้เพื่อนแล้วหาปูกัน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ อยู่อยู่ที่หัวหิน
เออที่โรงแรมเบส เบสเจน คาราเพสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้อารุมาพักที่ โรงแรมที่หัวหิน
ใช่
โอ้นี่นะฮะบรรยากาศ คนก็เยอะนะครับ นะอารุพาพาไปดูได้มีอะไรบ้าง อ่า นี่ฮะ นี่
สระน้ำเยอะๆก็มีมีสระน้ำเป็ดมีสระน้ำผู้ใหญ่ด้วย
นี่นะฮะเป็นสระว่ายน้ำโอ้โหสวยงามมาก
ก็ มี ที่ไซเดอร์ใหญ่ด้วย
มีสไลเดอร์ใหญ่ด้วยอ่ะเดี๋ยวให้อารุพาไปดูนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปอารุพาไปค่ะนี่คือสระว่ายน้ำ นะ
ว่ายน้ำใหญ่
นะเราไปดูสระว่ายน้ำกันมีน้ำพุจากุซี่ด้วย นี่สระว่ายน้ำนะครับ ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าลุพาไปดูต่อมีอะไรบ้าง นี่ฮะ นี่คือสไลเดอร์สวนเด็กเล็กนะครับ นี่เด็กเล็กเลย อ่ะรู้จะพาไปดูอะไรอีก
ด้วย
มีอะไรคะ
มีอุโมงค์
อุโมงค์อุโมงค์ไหนคะ อ่ะอ่ะพาไปดูพาไปดู นะฮะอารุจะพาไป เดี๋ยวเราพาดูกันครับ นี่สไลเดอร์ใหญ่ เห็นไหมครับ สไลเดอร์ใหญ่ ใช่ไหมอารุ
ใช่ชอบเล่นอันนี้มากชอบเล่นสีขาวสีเทา
สไลเดอร์อันใหญ่ โอ้เดี๋ยวอารุเล่นไหม อ่านี่นี่นี่
เล่น เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเล่น นี่ฮะรอบๆนี่ครับเรากำลังจะไปที่ห้อง อ่าเราอยู่ห้องแปดสี่หนึ่งเก้ากับแปดสี่สองหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน อีกห้องนะครับแปดสี่สองหนึ่ง อยู่นี่เดี๋ยวเรามาคีย์การ์ดกัน มา อ่าเรามาเสียบครับ ปึ๊บ นี่ฮะกระจก ตรงนี้ก็จะเป็นราวตากผ้า นะครับ เครื่องก็จะมี นี่ฮะน้ำเปล่า ตู้เซฟ ชุดกาแฟนะครับลงไปลงก็ได้เห็นไหม ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นต่อถุง แล้วก็ตู้เย็น นี่ฮะของกินในนี้ก็คืออะไร อ๋อมันล็อกหรือไง ล็อกครับอันนี้คือล็อก เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ห้องห้องนี้เป็นห้องเตียงคู่ นะครับ แล้วห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำนะครับ แชมพู ครีมอาบน้ำแล้วก็ครีมนวด นี่ฮะ ห้องน้ำของที่นี่ นี่ก็ทีวี นี่คือระเบียง ปึ๊บข้างนอกเรา เห็นลานจอดรถ นะครับ อืม แต่เราเข้าไปดูกัน นี่นะครับอีกห้องหนึ่งนะครับเมื่อกี้ห้องนู้นจะเป็นเตียงทวินนะครับห้องนี้ก็จะเป็นเตียงเดี่ยว มีอะไรบ้างอ่ะ เมื่อกี้ ชุดกระป๋องนี้จริงๆมันอยู่ในตู้เย็นนะครับแต่ว่าแม่ปุ้ยก็เอามาไว้กันเด็กๆทานกันนะครับ มันแพง <laughs> นะฮะอันนี้คือของเรานะครับส่วนตู้นี้ อ๋อไม่มีอะไรนะครับเราเก็บกระเป๋า นี่คืออะไรเขาจะล็อกไว้นะครับเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไร นะฮะ รู้สึกว่าจะไม่มี เสื้อคลุมนะครับ กับรองเท้าแตะนะครับ เตียงนี่ฮะเตียง จะเป็นเตียงเดี่ยวนะครับห้องนี้ช่องเมื่อกี้จะเป็นเตียงทวิน นะฮะวิวก็จะเป็นวิว ลานจอดรถนะฮะเราไม่ได้เน้นวิว วิวนะครับเราจะมาเน้นกิจกรรมมากกว่านะครับ อ่า นะฮะโต๊ะทำงาน ทีวีนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกัน นะครับ ห้องน้ำมีอะไรประตูที่นี่จะเป็นประตูสไลด์ซ้ายสไลด์ขวานะครับ นะฮะนี่ห้องน้ำ ก็คล้ายๆกับห้องนู้นนะครับ เป็นห้อง shower นะฮะโถ แล้วก็ นะฮะอ่าอ่างล้างหน้านะครับ อ่าโอเคอันนี้ไดร์เป่าผม นะครับจากนี้ ก็จะลงไปเล่นน้ำที่สระกันนะครับอาลูกก็จะลองไปเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องนู้นอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวจากนี้เราไปเจอกันที่สระว่ายน้ำกัน ไป ดีครับตอนนี้เรากำลังไปไปไหน
ไป
ทะเล
ทะเล
ใช่กำลังะเลโดยมีรถกอล์ฟนี่นี่เรานั่งรถกอล์ฟของที่นี่นะครับ เขาจะมีบริการ พาไปทะเลโดยที่เราไม่ต้องเดินให้เมื่อย ใช่ไหม
ใช่
แต่รู้จะไปขุดอะไรขุดทราย
ขุดทราย
เอาเหรอคะอ๋อครับ
ขุดทรายเฉยๆ
ทรายเฉยๆด้วย
เล่นน้ำด้วย ไม่เล่นไม่เล่น
ทางที่เราไป นะครับตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ทะเล ของโรงแรมนะครับ นี่นะ แม่ปุ้ยอาลุอยู่หน้าแล้ว นี่นะฮะ เขาบอกว่าตรงทะเลมีสระว่ายน้ำด้วยนะ ลงเล่นได้นะ จริงสระว่ายน้ำตรงตรงหน้าทะเลเลย ลงได้นะแม่ ใช่นี่นะฮะ ทางไปชายหาด ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า นะฮะเป็น sales gallery นะครับ ก็เป็นพวก ขายของฮะของกินเครื่องดื่ม
เฮ้ยมีสระน้ำ
แล้วก็มีที่นั่ง
มีสระน้ำ
นะฮะมีสระว่ายน้ำ
มีชิงช้าด้วย
อ่ะลูกไม่ไปเล่นทะเลก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ามาเล่นสระว่ายน้ำลูก ไปทะเลก่อน เดี๋ยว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 ไปเล่นก่อนเล่นทะเลก่อน นี่นะฮะเราจะมี อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์แต่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่ นี่ ชายทะเล สวยๆนะครับ นี่ รู้ลงไปแล้ว นี่ดูแม่ยายแม่ปุ้ย นี่ นี่นะครับ รอบๆ ชายทะเลของที่โรงแรม เนี่ยนะครับเราอยู่ริมทะเลอ่ะลูกเจออะไรลูก
เจอปูค่ะ
ปูเหรอไหนชี้ลูก อุ้ยลูกปูเต็มเลยอะ ไหนเรามาดูปูดิมีปูเปล่าอุ้ยลูกปูลูกปูนี่ไงเห็นแล้ว นี่นี่เราเข้าไปแล้ว เห็นไหมครับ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 นี่ปู โอ้ยปูนี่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  นี่ปู นี่นะครับไปแล้วอาลุลง น้ำลึกแล้วโอ้โหโอ้มีดำด้วยโอ้โหเค็มไหม เค็มไหม <laughs> นี่ฮะ นี่บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศรอบๆน้ำทะเลของที่โรงแรมที่หัวหินนะครับ ที่เรามา คาราเพสนะครับ นี่นะฮะผมให้ดูรอบๆเลยนะครับ น้ำทะเลก็สวยงามหาดสวยมากนะครับ ยาย นะครับ นั่นพระเอกเราพระเอก เอ็ม วี โอ้โห นี่ชายหาดโอ้โหพระเอก เอ็ม วี โอ้โห คลื่นกระซัดตุ้มตุ้มตุ้ม นั่นคุณแม่อยู่นู่นครับคุณแม่ปุ้ย มีปูด้วยนะที่ นี่ฮะอารุ <laughs> เล่นกันอย่างสนุกครับกับน้ำทะเล จัดว่าสะอาดใสนะครับน้ำทะเล ไม่ขุ่นไม่สกปรกนะครับ ที่หาดหัวหินนะครับ นี่ได้แล้วเห็นไหม โอ้โห เออได้ปูแล้ว นี่ขุดหาปูกันกับอารุนี่ปูปู นี่ฮะปูกระจิ้น <laughs> ให้ปูตัวเล็กปูตัวเล็กเราขุดเล่นเลยเราก็ปล่อยนะครับ ขุดกันแป๊บเดียวนะครับ ก็ให้ปล่อยไปตามธรรมชาติเขา นะครับตอนนี้ จะลองเล่นสระว่ายน้ำ ที่นี่ดู <laughs> ฮ่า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  ขึ้นทางไหนออกขึ้นทางนู้น วันนี้ลึกประมาณ เยอะอยู่ นี่ฮะ รอบๆคาราเพส ตรงนี้จะเป็น คาเฟ่นะครับ อันนี้เป็นจากุซี่ อืม เดี๋ยวมานั่งกัน โอ้ย โอ้ยปวดหลังเอ้ยหายเมื่อย นี่ <laughs> นะฮะโอเค ตอนนี้บาร์แต่บาร์ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ มีแค่สระว่ายน้ำซึ่งน่าจะลึกประมาณหนึ่งร้อยหรือแปดสิบ เซนได้ นะครับ นี่ก็จะเป็นเต็นท์ ที่เห็นเป็นเต็นท์ ไปนั่งชิลๆนะครับ
กับปลา
นี่
ไปเลยไม่ไกลเมื่อกี้
นี่นะครับทะเล ของที่โรงแรม มาแล้วครับ ที่สวนน้ำ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำตรงที่แล้วมาเดี๋ยวเราไปกับอารุกัน อารุอันไหนลูก อันนี้ไปด้วยนี่ไปด้วย
นี่
สวัสดี
เราจะไปกัน
ไปนู่นจมูก ว้าว
ต่อไปเราจะเล่นอันนี้มั่งอะ ฮะ เราจะไปอีก จะไป อยากขึ้นสระน้ำ ขึ้นสระน้ำ ขึ้นสระน้ำเราจะมาขึ้นสระน้ำ สระน้ำนี่ไซเตอร์คู่ใหญ่ไซเตอร์ผู้ใหญ่ ไปเลย
หนึ่งสอง
ไปเลย
เรามาดูอารุลงกันครับ หนึ่งว้าว ว้าว มาลงมาลูก ฮัลโหล ฮัลโหลจาง เล่นสไลเดอร์นี้ด้วย มาดูอารุครับดูดูมัน ดูอารุอัน <laughs> อะไรอะไรอะไร โอ้โห มาดูอารุกันครับไปแล้ว มารุลง โอ้ โอ้โห ดู ดูเด็กสองคนโอ้ โห
ห้องน้ำเหรอ
มาแล้วครับ อารุจะไปเล่นสไลเดอร์อีกครั้งหนึ่งสีไหนอ่ะสีฟ้าอ่ะไป อ่ะ ปัทิโถ ไปยัง ไปแล้ว เดี๋ยวอันไหนนี้ดีกัน ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว เอานะไม่ต้องนอนนะ
เลยค่ะเอ้ย เอ้ยหยุดหยุด
โอเค โอเค สู้ <laughs> ไป มาแล้ว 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 เย้ มานี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันนะครับ โอเค ไป ไปแล้วครับ วู้ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นตัวนี้อีกรอบ นี่นะครับ ยามค่ำคืน อ่า ตอนนี้เรามาที่ชายหาด ตอนคืน นะครับ มาดูความสวยงามนะฮะ นี่ฮะ นี่สวยงามจริงๆ ประดับโคมไฟเยอะ อ๋อ นี่นี่ คนก็จะมานั่งชิลๆ นี่ค่ะแม่ปุ้ย เป็นไงบ้างคะ โอเคค่ะ แม่ปุ้ยบอกโอเคค่ะ แล้วก็ โอ้โห น้ำขึ้น ถอดรองเท้าด้วยลูก ถอดรองเท้าด้วย ถอด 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 ถอดตรงนี้เลย ถอดตรงนี้
ขอบคุณ
ขึ้น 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 นี่ครับ ลุลงไปแล้วนี่ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ดูอารุ อารุกับพี่ตี้นู่น ไปส่องหาปู กันสองคนพี่น้อง นี่ฮะ ยามค่ำคืน อรุณสวัสดิ์ครับ วันที่สองนะครับ พักที่โรงแรม Best Western Plus Carapace นะครับ ก็โอเคครับว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ห้องสะอาดนะฮะ แล้วก็หลายๆอย่างนะฮะ สนุกดีนะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็เช้าๆจะไปเล่นน้ำทะเล ไปดูทะเลนะครับ อ่า เช้าๆนะฮะ เดี๋ยวจะให้ชมวิวต่างๆ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เช้าๆของวิวที่นี่ อืม นะฮะ จากนี้เราก็จะไปดูน้ำทะเลนะครับ นี่ฮะ ล็อบบี้ ไป เราไปทะเลกัน
สวัสดีค่ะ
นะครับ ตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งวันใช่ไหมลูก
ใช่
ตอนนี้เราไปไหน
ไป ไปหาปู
อืม ไปหาปู ไปทะเลใช่ไหม
ฮะไปทะเลแต่ว่าไปหาปูให้รอดก่อน
<laughs> เนี่ยนะฮะ อ่า นี่ครับ เรากำลังจะไปเล่นน้ำทะเล น่าน รู้ได้เพื่อนแล้ว หาปู หาปูกันใหญ่เลย ดูเด็กๆเขา เขาหาปลาหาปูเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปูลงตาย ปูลงเหนียวมาก
มาดูเด็ก ไหนได้กี่ตัวแล้ว ดูดิ โอ้ เต็มกระมังเลย
เป็นกระมังจะออกมาแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
เฮ้ยเจอแล้วเราต้องดูในรูว่ามันมีตัวไหม
หาปูกัน อารู้ได้เพื่อนแล้วหาปูกัน อืม กันใหญ่เลย <laughs> สวยงามนะครับ น้ำทะเล นี่แม่ปุ้ยไปนู่นแหละ จากนี้ที่เรามาดูน้ำทะเลนะครับ เราก็จะทานข้าวนะครับ ไปทานข้าว ก็ทานข้าวก็จะมีกะเวลานะครับ หกโมงถึงเจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะครับ รอบเราจะอยู่ประมาณแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะฮะ ก็โอเค จากนี้เล่นน้ำทะเลแล้วก็จะไป อ่าที่ทานข้าวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะอาหาร
ตอนนี้ <laughs> นะฮะก็เป็นห้องอาหารของที่โรงแรมนะครับ มื้อเช้า ของน้องอารุ ใช่ไหม โอเค นะฮะนี่ก็เดี๋ยวผมพาไปดูเมนูต่างๆ และบรรยากาศรอบๆของ ห้องอาหารที่นี่นะครับนะฮะโอเค มาดูกัน เมนูอะไรบ้างเชฟไลท์ นะครับ เมนูต่างๆก็จะเป็นพวกติ่มซำ ซาลาเปาร้อนๆเลย แล้วก็เมนูไข่ นะครับ อ่า อ่าแล้วทางนี้จะมีอะไรบ้าง นะฮะ อันนี้จะเป็น ผัดซีอิ๊ว โอ้แกงโอ้ ร้อนเลย ผัดเห็ด มะเขือพวง นะครับแล้วก็ผัดผัก อันนี้ก็จะเป็นข้าวสวย นะฮะ อ่า นั้นเป็น ซุปเห็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นไส้กรอก แล้วก็ เบคอน นะครับ นี่จะเป็นข้าวต้ม นะฮะ ต่างๆนี่ก็เป็นซุป นะครับแล้วก็ขนมปัง นะครับ นะจะมี เดี๋ยวมีบริการให้เห็นไหมครับ นี่จะเป็นน้ำดื่มต่างๆนม เนี่ยฮะกาแฟ ขนมปังนะครับปิ้ง ตรงกลางก็จะเป็นพวกผลไม้ ต่างๆนะครับ แล้วก็สลัด เมนูมีแค่นี้นะครับของที่นี่ ส่วนบรรยากาศก็อย่างที่เห็น อ่าคนวันนี้เยอะวันหยุดคนเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะครับ อ่าบรรยากาศ เรามาเล่นตรงนี้กัน บาย อย่างไว โอเคครับก็สรุป ก็โอเคสไลเดอร์ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ อ๋อโอเคความสนุกได้อยู่ ตัวข้างบนอุโมงค์ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้า ไอตัวเนี้ย มันมากมันจะไหลลงมาเร็วนะฮะตัวอุโมงค์ก็โอเคอยู่ได้อีกระดับหนึ่ง ส่วนตัวนี้สำหรับเด็กๆได้อยู่นะครับ น่าจะไม่น่ากลัวมากเพราะความลึกอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนแต่ตรงนั้นน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนต้องเป็นผู้ใหญ่ฮะหรือว่าเด็กที่สูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนขึ้นไปแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะครับถ้ายังอยู่กับเด็กน่าจะมีได้ ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลหรือว่าใส่พวก ชูชีพนะครับถึงจะปลอดภัยแต่ถามว่าน่ากลัวไหมไม่เท่าไหร่ครับ ขึ้นอยู่กับความ การดูแลครับต้องมี ผู้ปกครองคอยดูแลอยู่นะครับ นะฮะก็ถือว่าสนุกมากๆนะครับ ตรงนี้สไลเดอร์นี้ก็เด็กเล็กได้อยู่ นะครับส่วนตรงนั้นก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่นะฮะโอเค ส่วน ลานสไลเดอร์เด็กๆก็จะมี ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง นะครับ ก็ตรงนี้ก็เหมาะเด็กเล็กเลย นะครับเด็กเล็กอารุก็ชอบเล่น ได้เพื่อนด้วย <laughs> นะฮะก็โอเคได้อยู่ ความลึกของสวนน้ำตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณหกสิบเซนนะครับ นี่ฮะหกสิบเซน ก็เด็กเล็กได้นะครับ นี่นะฮะตรงนี้สไลเดอร์จะมีอยู่สามจุด นะครับ ตรงนี้หนึ่งสองสามนะครับ ก็เหมาะมากนะครับ สำหรับ คุณหนูๆน้องๆหรือครอบครัวนะที่พา คุณลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำแนะนำนะครับ carapace นะครับ Best Western carapace นะครับ ดีมากๆนะฮะ น้ำสะอาดนะครับถือว่าสะอาดเลย นะครับแล้วก็เป็น รีสอร์ทเพิ่งเปิดนะครับความสะอาดก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งนะครับ นะฮะสิ่งอำนวยความสะดวกผ้าเช็ดตัว มีให้พร้อมนะครับ นั่นที่เราเห็นโอเคครับ แล้วไงจากนี้ก็จะไปเล่นน้ำ นะครับโอเคยังไงก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Arunutcha ด้วยนะครับแล้วยังไงจะมารีวิวสถานที่ เที่ยวแล้วก็รีสอร์ทต่างๆสวนน้ำนะครับมาให้ ทุกๆครอบครัว ได้เยี่ยมชมนะครับว่า ยังไงกันบ้างนะครับยังไงก็ฝาก Arunutcha ด้วยนะครับ กับ carapace หัวหินสวัสดีครับ